สวัสดีครับคุณผู้ชม สิ้นสุดการรอคอยกับผลงานเพลงแรกของน้องกีต้าร์นิภาพร และเป็นเพลงแรกในนามศิลปินใน cover version น้องกีต้าร์นิภาพรนะครับ ที่มาในบทเพลงลาถิ่น หลังจากที่ซองเดอร์ให้ข้อมูลใหม่ล่าสุด ตั้งแต่น้องกีต้าร์สละแชมป์ในรายการดวลเพลงชิงทุน และวันนี้ประกาศข่าวดี พร้อมกับหน้าปกเพลงแรกของน้องกีต้าร์ในเพลงลาถิ่น เพลงนี้ต้องเพราะและซึ้งกินใจมากเลยทีเดียวนะครับ และเนื้อเพลงจะเกี่ยวกับอะไรนั้น เอฟ ซี ตัวจริงจะต้องไม่พลาด ได้ชมพร้อมกันแน่นอนในเวลา สิบแปดนาฬิกา อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจน้องกีต้าร์กันเยอะๆนะครับ ภายในช่อง YouTube ของซองเดอร์ สวัสดีครับ